5 อันดับศิลปะป้องกันตัวที่อันตรายที่สุดในโลก อันดับ 5 Krav Maga จากสนามรบของอิสราเอล สู่การฝึกที่โหดจริงจัง Krav Maga ไม่มีท่าสวย ไม่มีลีลาเน้นจบให้ไว โจมตีจุดอ่อนแบบไร้ความปราณี ไม่ว่าจะเป็นตา คอหรือขาหนีบ อันดับ 4 Lethwei มวยโบราณจากพม่า หรือบ้านเราเรียกว่ามวยคาดเชือก โหดกว่าเพราะใช้หัวเป็นอาวุธ ไม่มีนวมไม่มีแต้ม มีแต่แรงปะทะและการน็อกเอาท์ ใครใจไม่ถึงห้ามฝึกเด็ดขาด อันดับ 3 บราซิเลียนยิวยิปสู ดูเหมือนไม่รุนแรง แต่ร้ายกาจอย่างเงียบงัน ศิลปะนี้เน้นการต่อสู้บนพื้นดิน ใช้เทคนิคการล็อกรัดควบคุมทุกการเคลื่อนไหว ล้มได้ก็คุมเกมได้หนีไม่พ้นก็ต้องแถบ ไม่งั้นหลับยาวแน่นอน อันดับ 2 แซมโบ้ ศิลปะการต่อสู้จากรัสเซีย ที่รวมเอาความแข็งแกร่งของมวยปล้ำเข้ากับความพลิกแพลงของยูโด ล็อกเร็วปล้ำแรงพลาดนิดเดียวถึงกับปักพื้น อันดับ 1 มวยไทย สุดยอดศิลปะแห่งอาวุธทั้ง 8 หมัดเท้าเข่าศอก ทุกส่วนของร่างกายกลายเป็นอาวุธสังหาร นี่ไม่ใช่แค่กีฬาต่อสู้ แต่เป็นศาสตร์โบราณที่เคี่ยวกรำมานานนับร้อยปี ขนาดกุนขแมร์ยังหลับมาหลายราย เจอกระบวนท่าเต็มๆ คือมีสิทธิ์นอนยาวแบบหลับไม่ตื่น